เราเริ่มต้นกับการที่ยิ้มอ่อนๆ
ยิ้มอ่อน ยิ้มแก่แล้วเนี่ย
ยิ้มอ่อนอมยิ้มอมยิ้ม
ถ้าคนยิ้มแก่ไปหน่อย
อ่ะแล้วเราค่อยๆเริ่มเพิ่มความแก่ของยิ้ม เราค่อยๆเริ่มยิ้มให้เห็นฟันค่ะ พอเราเริ่มยิ้มเห็นฟันแล้วเราก็ฮ่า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  ฮ่าแล้วเราก็ฮ่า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 ไปสักพักหนึ่งเมื่อรู้สึกเริ่มเหนื่อยแล้วเราค่อยๆซาฮ่าฮ่าฮ่าแล้วหายใจลึกๆแล้วยิ้มเริ่มแก่ เริ่มเห็นฟัน แล้วคราวนี้ก็ปล่อยฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้ยไม่ต้องปิดหน้า โทรหารถเร็วโทรหารถเร็ว พาไปโรงพยาบาล
แล้วพอเราจะหยุดเราก็ค่อยๆกลับมาค่อยๆกลับมาค่อยๆกลับมาค่ะเสร็จแล้วเราก็หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆเอามือจับหัวใจตัวเองดู
เต้นตุบตุบ
มันเป็นการ มันเป็นการออกออกกำลังกายแบบที่เราไม่ต้องออกไปตรงไหนได้เลยค่ะเราทำที่บ้านได้เลยแต่เราจะต้องไปหัวเราะที่เฉพาะถ้าเราไปหัวเราะตลาดเพื่อนว่าบ้าแน่เลย บ้าจริงแต่เราจะหัวเราะในส่วนตัวส่วนที่เฉพาะที่เราจัดไว้สำหรับเรานะคะอันนี้ค่ะเป็นการออกกำลังกายแบบทำน้อยได้ประโยชน์เยอะถามว่าหัวเราะนิดเดียวถ้าเราหัวเราะเยอะๆเลือดสูบฉีดหน้าพี่เป็นสีชมพูเห็นไหมคะ ถ้าคนไหนที่เราแบบเลือดลมดีอะค่ะ อ่ะแต่ถามว่าคนไหนที่เป็นริดสีดวงหรือว่าเป็นโรคหัวใจ เราจะต้องระวังนะคะเพราะว่ามันจะหัวเราะหนักๆไม่ได้